พร้อมไหมคะ
Test test ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินไหมครับ
สวัสดีครับ
เช็คเช็ค
สวัสดีครับได้ยินนะฮะ
พูดดังๆนะทุกคน
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
แนะนำตัวก่อนเลยลูก
ครับผม one two three
ATLAS
สวัสดีครับพวกเรา
Atlas
เป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศวันนี้น้องเราได้มีโอกาสเข้าไปดูด้วย
เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
ก็อลังการครับ <laughs> คือทุกอย่างมัน real มากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเสื้อผ้าหรือว่ารูปต่างๆ ก็ดูรู้เลยว่ามาจาก original มากๆครับผมก็รู้สึกดีครับ
จริงๆเป็น exhibition ที่อยากให้ทุกคนได้มานะเพราะว่าเหมือนกับว่าเหมือนเราได้รู้เรียนรู้กับBTS เองมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น role model ของเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อยากที่จะแบบ เป็นได้อย่างเขาแล้วก็เก่งได้เหมือนเขาครับผมก็มาดูแล้วก็ได้กำลังใจไปเยอะมากๆครับผม
มีชอบตรงไหนเป็นพิเศษไหมแต่ละคนสามารถแบบบอกได้นะว่าชอบตรงไหนเป็นพิเศษ
ลีออนลีออน
เดี๋ยวนี่แฟนคลับตัวจริงเลยแล้วอ่ะ
ก็ผมชอบ BTS มาตั้งนานแล้วครับผมก็ชอบทุกคนเป็นพิเศษเลยครับผมก็รู้สึกว่าเป็นวงที่สุดยอดมากๆครับเกินมนุษย์จริงๆครับ
แล้วในนั้นชอบตรงไหนเป็นพิเศษป่ะครับ
I like JK
ห้องไหนห้องไหนห้องไหน
ห้องที่มี JK
ใช่ผมชอบทุกห้องเลยครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นความทรงจำของเขาอะฮะมันเหมือนเป็นการเดินทางตั้งแต่ 2013 มาถึงวันนี้แล้วเหมือนผ่านอะไรมาบ้างอะครับผมรู้สึกว่าทุกห้องมีความพิเศษของมันเลยฮะ
ในฐานะที่เราบอกว่าเราเป็นแฟนคลับบรรยากาศข้างในมันเกือบครบไหมหรือว่ามันครบเลยไหมลูกเออ
โอ้ยผม
เกือบเนอะ
น้ำตาคลอเลยฮะเมื่อกี้ ใช่ครับเหมือนมันตื้นตันมากๆ เราเห็นเขาเดินทางมาแล้วเหมือนแบบ เรา inspire จากเขามากๆฮะเราเหมือนอยากมีเส้นทางที่เราเดินเหมือนคล้ายๆเขาบ้างครับผม
แล้วคนอื่นนะคะฝั่ง
มีห้องหนึ่งที่ชอบมากๆครับห้องนี้สามารถพูดได้ไหมครับ แต่เพราะว่าไม่รู้ว่าโซนนั้นถ่ายรูปไม่ได้แต่ว่าเป็น montage ในห้องซ้อมครับผม
อ๋อ
ว่า มัน inspire มากๆ เพราะว่าเราก็เป็นศิลปินเหมือนกันที่กำลังผ่านจุดที่ต้องฝึกซ้อม แล้วพอเห็นว่า BTS เขาฝึกซ้อมเหมือนเราอย่างนี้เราก็มีกำลังใจที่อยากจะสู้ต่อไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเหมือนที่ BTS ทำมา
พอดูแล้วมันมี passion มากขึ้นไหม
มีไฟขึ้นมาเลยครับไปเต้นเลยไหมตอนเนี้ย
เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วกันเต้น
อ่า
เห็นว่าในวงมีคนแบบเคยแบบทำคลิปวิดีโอ BTS หรืออะไรมี
อ๋อ นี่ไงไนท์กับมิวออน
มีใครบ้างคะ
มีไนท์กับมิวออนครับผม
ยังไง
หลังไหน
ก็ เคยเต้นเพลงล่าสุดของพี่จองกุกครับผมเพลงเซเว่นเนาะก็แล้วก็ได้อยู่ในคลิปของ official เขาด้วยก็
เป็นยังไงบ้าง
ถึงแม้จะมาแค่ครึ่งเดียวแต่ ว่าก็ถือว่าเป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้แบบเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ ผมชอบด้วยตัวศิลปินแล้วก็ชอบด้วยตัวเพลงอยู่แล้วรู้สึกว่ามัน inspire เราใน หลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะทำมันขึ้นมาเลยก็ขอบคุณมากที่มีโอกาสได้ไปอยู่ในคลิปนั้น
อ่า
ครับผมก็ เป็น
อยู่กลางเฟรมเลย
เออกลางเฟรมเลยเราอ่ะ
ใช่ก็เป็นเกียรติมากๆอะไรนะ
ปลื้มมาก
อ๋อใช่ฮะก็ <coughs> เป็นเกียรติมากๆฮะที่ได้มีส่วนร่วมในบางทันทีวี Challenge นะครับผม ก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้แบบ ได้โชว์ความเป็นอาร์มี่ของเราแบบเต็มที่สุดในการที่ไปอยู่ในวิดีโอเขาผมเป็นเกียรติมากๆครับผม
โอ้นี่แอบถามเลยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราได้แบบว่าขึ้น stage เดียวกับ BTS ที่แต่ละคนยังไงบ้างเอ่ย
ผมคงขึ้นไม่ได้ครับผมสลบที่บันไดอะ
สลบที่วันที่บอกว่าต้องขึ้น
ใช่
สลบเลย
นอนไม่หลับแล้ว
นอนไม่หลับ
ไม่กล้าคิดเลยอ่ะยังไม่กล้าคิดเลยอ่ะไว้แบบไว้ถึงวันนั้นแล้วกันถ้ามีนะ
แต่เราก็ได้ไปดูคอนเสิร์ตไปดูผลงานเขา
ใช่ครับ
ติดตามครับ
ติดตามติดตามครับ
เป็นไงบ้างพอเราเห็นผลงานเขาเราแบบได้นำใช้อะไรกับวงเราบ้าง
จริงๆรอบแรกที่รู้จัก BTS คือผมไปดูคอนเสิร์ตครับผมไปแบบเพื่อนชวนไปอะไรอย่างนี้ ก็เป็นจุดที่ทำให้ผมอยากเป็นศิลปินขึ้นมาทันทีเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมอยากมาเส้นทางนี้ครับแล้วก็ BTS เป็น role model ของผมมากๆเลย
ตอนนั้นกี่ขวบคะแคท
15ป่ะ
ประมาณ15
16ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วคนอื่นๆล่ะคะแบบว่าเรายึดอะไรกับ BTS ที่แบบว่าเป็นแบบแรงบันดาลใจในการทำผลงานเราบ้าง
สำหรับผมละกันก็ ตั้งแต่เริ่มจะมาทำศิลปินเนาะเราก็เหมือน พยายามหา inspire ต่างๆ แรงบันดาลใจแล้วเราก็เจอ BTS ซึ่ง มันเป็น แรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เราเห็นครั้งแรกแล้วเราก็ติดตามมาเรื่อยๆเรารู้สึกว่า วงนี้มีความพิเศษจริงๆเนี่ยที่เราอยากจะซึมซับมันออกมาอะไรเงี้ยเราเริ่มติดตามมาตั้งแต่นานมากอาจจะไม่ได้นานเท่ามิวออนอะไรเงี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่า BTS ก็ให้ inspire เยอะมากๆกับผมเหมือนกัน
มีใครเสริมไหมคะ
เหมือนตอนเนี้ยครับที่เราเห็นวงเขาประสบผลสำเร็จอะครับเหมือนว่าการที่เราติดตามเขาทำให้เรารู้ว่ากว่าที่เขาจะมาถึงวันเนี้ยครับเหมือนแบบมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เขาต้องผ่านอะไรมาเยอะมากทั้งปัญหาต่างๆ มากมายครับ แต่ว่าวันนี้เขาทำได้แล้วมีคนรักเขามากมาย แล้วเราก็รู้ว่า เราเข้าใจว่าทำไมทุกวันนี้ถึงมีคนรักเขามากขนาดนี้ครับ
อย่างเรามาแล้วก็แบบ fulfill เราเนาะทีนี้ชวนดีกว่าค่ะให้แบบว่าคนที่แบบมาดูว่าเฮ้ยมันจะแบบเติมเต็มสำหรับคนรัก BTS มากน้อยแค่ไหน
เชิญชวน
ใช่
ครับก็อยากจะฝากทุกคนนะครับสามารถมาดู exhibition ได้นะครับ BTS ก็ปีนี้เข้าปีที่ 10 ของ BTS แล้วเป็นการครบรอบ 10 ปีของ BTS นะครับ จะบอกว่าด้านในเนี่ยมีหลายห้องที่เป็น unseen ที่ไม่ใช่ว่าจะดูได้ตามแบบออนไลน์อะไรเงี้ยจะต้องมาดูที่นี่เท่านั้นก็อยากจะฝากด้วยนะครับ มีเรื่องราวมากมายของ BTS ทั้ง7คนนะครับที่อยากจะเล่าผ่าน exhibition ให้พวกเราทุกคนได้รับรู้ถึงนะครับก็ฝากด้วยครับ exhibition BTS ครับ
นี่มาใน part ของงานเราว่าเห็นว่าเร็วๆนี้จะไปจีน
เริ่มเลย
ก็ครับเราได้มีโอกาสได้ไปโชว์ที่จีนครับผมเป็นงาน festival ที่นู่นนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณเขามากที่เลือกพวกเราไปนะครับผมเราจะทำสิ่งนี้ให้เต็มที่มากๆครับผมแล้วก็จะทำให้ เมืองไทย T-pop ไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แบบ
เป็นที่รู้จัก
เป็นที่รู้จักมากขึ้นครับผม ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้น
สิพี่
และนี่ล่าสุดเราเพิ่งได้กี่วิวอ่ะเพลงล่าสุดเราอ่ะ
อ๋อ10 ล้านวิวเพลงแรก
10 ล้านวิวเพลงแรก
เราเข้าให้อยู่แล้ว
อยากขายเกิน
ยังไงบ้างคะ
งานที่จีนเราเตรียมยังไงบ้างเราต้องมีอะไรแบบไปทำให้ชาวจีนแบบว้าวมาก
เราเอาตัวเตรียมเซอร์ไพรส์ตลอดอยู่แล้วแล้วนี่ไปต่างประเทศด้วย
อ่า
ใช่ไหม
จะได้เห็นอะไรใส่เสื้อกันหนาวเต้นสักทีไม่ใช่ไม่ใช่
ผมว่ามันน่าจะมีอะไรที่แปลกใหม่มากขึ้นในตัวของเราเองแล้วก็น่าจะได้แบบอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นครับผมด้วยความที่แบบเป็นครั้งแรกของเราที่ได้ไปต่างประเทศนะครับผมแล้วก็หวังว่าจะเป็นมีครั้งต่อๆไปเรื่อย ๆ นะครับผม
ใช่
ฝากทุกคนด้วยนะฮะ
เราเตรียมแบบว่าความพิเศษยังไงไปแบบว่าส่งแฟนที่ชาวจีนบ้างคะ
ต้องรอติดตามดีกว่า
ต้องทำการบ้านพอสมควรเพราะว่าอยากทำให้มันดีแล้วก็อยากทำให้คือมันไม่ใช่แค่เราอะครับผมมันเป็นแบบ T-pop แบบของไทยอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เราต้องงัดทุกอย่างที่มีออกมา
ต้องนำเสนอสุด
อ่ะมาตามที่น้องเจฟบอกนะ
ครับผม
เข้ามาก่อน
ครับผม
เท่าไหร่แล้วนะคะ
10 ล้านวิวครับ
เอ้ยเช็คตอนนี้เผื่อเพิ่มแล้ว
ยัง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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โห
ก็เป็นเพลงแรกครับที่ได้ขึ้นแบบเลข2หลัก
ใช่ แต่เพลงอื่นก็ตาม
กำลังจะ
ตามมา
ใกล้แล้วโลเลก็ใกล้
โลเล9 ล้านกว่าแล้ว
แต่เพลงนี้คือแบบว่าเร็วมากเลยนะ
เร็วมาก2 เดือนประมาณ2 เดือนครับผม
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ฟังเพลงพวกเรานะครับผมแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะฮะฝากให้คนที่บ้านได้รู้จักกันมากขึ้นด้วยนะครับผมก็เป็นก้าวแรกของเรา ATLAS ที่ได้10 ล้านวิวและก้าวต่อไปก็ต้องเป็น อะไรเออเลยเออเลย
อย่าเพิ่งดิ
100 ล้าน
เอ้ย
10 ล้านวิวนี้เรามีอะไรแบบให้แบบว่าแฟนๆบ้างไหมคะ
เหมือนรอบนี้จะมีแต่แฟนๆมา
ใช่
ก็จริงๆมีรอบนี้ที่เห็นมีคนเอาเพลงเราไปขึ้นที่
ขึ้นที่ไทม์สแควร์นิวยอร์กครับเมื่อเช้ามีแฟนคลับทำให้
เอลิสทำให้เรา
ก็แสดงว่าเราก็คือติดตามตลอดว่าแฟนแบบว่าเราทำอะไรให้เราบ้าง
ใช่ครับผม
แล้วนอกจากเพลงแล้วเห็นว่าเรามีงานอะไรกันอีกบ้างไหมเอ่ย
จริงๆมี
จริงๆมีอีกเยอะเลยครับ แต่ว่าต้องอุบไว้ก่อน เพราะว่าปีนี้ต้องเรียกว่าแน่นจริงๆแน่นจริงๆไหม
จริงแน่นสุด
เห็นเราไปร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ให้ทางพี่มะเดี่ยว
ๆใช่ครับ
ยังไงบ้างเอ่ย
ชื่อเพลง The Wish ครับผมประกอบภาพยนตร์เรื่องมอนโดนะครับผมก็กำลังจะเข้าโรงแล้วครับผมก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีวันเปิดตัวหนังนะครับที่เดี๋ยวพวกเรา ATLAS ก็จะไปด้วยก็ฝากด้วยนะครับเพลง The Wish ครับ
ครับผม
ชื่อภาษาไทยชื่อเพลงว่าอะไร
The Wish
ไอ้ฐานไม่ The Wish เลย The Wish เลย The Wish เลย เพลงอะไรครับเพลงของเรา
ขอโทษครับ
จะไปโชว์ stage วันที่วันแถลงข่าว
ใช่
ครับผมใช่
เป็นยังไงบ้างคะทำเพลงทำงานกับทางเป็นทีมหนังเนาะ
ครับโอ้แต่ตื่นเต้น
เพลงประกอบซีรีส์แล้ว
ครับผมก่อนหน้านี้เรามีเพลงประกอบซีรีส์นะครับ แล้วก็อันนั้นคือเพลงรักเธอ Only You ครับ แล้วก็นี่เป็นประกอบหนังครั้งแรกครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ represent แค่ตัวพวกเราแต่เรา represent หนังด้วยเรื่องราวของหนังด้วยเราทำไงให้เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังสมบูรณ์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สนุกมากครับพี่ๆทุกคนใจดีมากเป็นประสบการณ์ที่ดีของพวกเราทุกคนครับ
ฝากให้แฟนๆติดตามเราดีกว่าค่ะแล้วก็ฝากเพลงเลยค่ะของ100 ล้านวิว
ก็ฝากพวกเรา ATLAS ด้วยนะครับผมมีอยู่7คนนะครับก็สามารถ search BTS ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับผมก็มีทั้งเพลงมีทั้ง variety show content ให้ติดตามนะครับก็ลองกดเข้าไปดูนะครับก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ก็สุดท้ายอยากจะฝากเพลงล่าสุดนะครับผมเพลงคำมาก่อนเรือฟูนะครับผมก็สามารถเข้าไปฟังได้วนๆไปเรื่อยๆ สามารถส่งแชร์ได้เป็นลูกโซ่นะครับ
โซ่
ฝากด้วยนะครับ
ครับ
ฝากด้วยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ